สวัสดีครับทุกท่าน Welcome to the channel อันยอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์ดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศี บริการด้านอื่นๆ สนใจดูดวงชะตาส่วนตัว ดูฤกษ์ทำการมงคลฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้าน แต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ก่อนรับชมรับฟังคำพยากรณ์กด Subscribe ติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับแจ้งคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนมิถุนายน 2563 ของชาวลัคนาราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึงวันที่ 15 มกราคม นะครับ อิทธิพลของดวงดาวบนท้องฟ้าการโคจรของดาวพระเคราะห์ปรากฏการณ์ในเดือนมิถุนายน 2563 ปรากฏการณ์เรื่องร้ายพลังงานที่ไม่ดีในวันที่ 19 20 21 มิถุนายน 2563 จะเกิดสุริยคราสและจันทรคราส เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวพระเคราะห์ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระราหู พระจันทร์ เมื่อโคจรมาต้องกันผลที่จะเกิดขึ้นนั้นไม่ดี ร่วมราศีกัน จะทำให้เกิดความคิดเห็นผิดเป็นชอบ มัวเมาด้วยอคติมาปิดบัง มีภัยต่างๆ ดาวพระราหูก็คือทำให้เกิดสุริยคราสและจันทรคราส วันอามาวสี ราหูโคจรเข้าไปถึงราศีใดราศีที่สถิตอยู่นั้น หรือราหู ที่อยู่ตรงกันข้าม จะเป็นจุดที่ทำให้เกิดคลาดขึ้น ทำให้ผลร้ายรุนแรงมาก ความวิบัติเกิดขึ้นกับดวงชะตาทันที ให้ระวังวิบัติภัยที่จะเกิดขึ้น คือไม่ควรที่จะออกไปไหน นะครับ ไม่ควรที่จะไปต้องแสงคราบ ให้ควรสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะครับ อยู่ที่บ้าน นะ ไม่ควรออกไปไหน แต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปนะครับ คุณก็ให้ติดเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดกับร้ายกายดีนะครับ หรือเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑบรมเทวโพธิสัตว์ ก็กลับร้ายกายดีนะครับ หรือคุณจะต้องใส่เครื่องประดับ นะให้มีแสงแวววาวให้มีพลังงาน นะอย่าใส่พลาสติกนะ ให้คุณใส่หยก ใส่แหวนใส่ทองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้นะ ปรากฏการณ์นี้จะเป็นช่วงเวลากลางคืน นะครับ องศาของดาวเนี่ยจะห่างกันไม่เท่าไหร่ นะครับ จากที่อาจารย์คำนวณมานะ อาจจะไม่เห็น นะครับ หรืออาจจะเห็นบ้างก็ได้ นะ ในวันที่ 19 มิถุนายน 2563 ดาวพระราหูเริ่มดับ นะครับ ประมาณเวลา ตี 2:40 นาที นะครับ หลังเที่ยงคืนของวันที่ 18 นะ ตามสากลหลังเที่ยงคืนนะครับ ก็เป็นวันที่ 19 นะ ก่อน 6 โมงเช้าของวันที่ 19 นะครับ 2563 และดาวพระราหูเริ่มดับสนิท ในเวลา 19:27 น. 4 องศา 21 ลิบดาโดยประมาณ นะ และดาวพระราหูนะครับ ก็จะเริ่มมีแสงองศาก็จะเริ่มห่างจาก พระอาทิตย์ ห่างมากขึ้น นะครับ ประมาณ 5 องศาขึ้นไป ในวันที่ 20 มิถุนายน 63 เวลาประมาณ 11:25 น.ไปแล้ว ในวันเดียวกันนะครับ ดาวพระจันทร์จะย้ายราศีเวลา 22:22 น. 4 ทุ่ม 22 น.ดาวพระจันทร์ก็จะทับกับดาวพุธเวลา 22:45 น.ต้นร้ายปลายดี มีลาภ มีมิตรมหาสู่นะครับ หรือมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร ในวันที่ 21 มิถุนายน 2563 ดาวพระจันทร์ทับดาวพระราหูเวลา 6:28 น.ไม่ดี ให้ระวังมักมีเหตุขลุกขลักนะครับต่างๆ มีเรื่องกระทบใจ มักมีปากเสียงเจ็บไข้ จิตใจไม่ปกติ มีเรื่องยุ่งๆ ดาวพระจันทร์ทับกับดาวพระอาทิตย์เวลา 9:25 น.มีคนมาหาสู่ หรือไม่ก็เดินทางไปยังถิ่นต่างๆนะครับ เดินทางไปยังที่ต่างๆ มักไปค้างแรมนอกบ้าน นะ จากลูกเมียไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็พระจันทร์จะดับในเวลา 13:23 น.ไม่ดี ท่านจงระวังตัวของท่านให้มากขึ้นสักหน่อย นะครับ การโคจรของดาวพระเคราะห์ต่างๆนะในเดือนนี้ก็จะมีดาวพระเกตย้าย ในวันที่ 8 มิถุนายน 2563 เวลาเที่ยงคืน 46 นาทีดาวเกตนั้นเนี่ยก็เข้าสู่ภพพันธุ นะครับ ก็ให้ไหว้เจ้าที่ที่บ้านด้วยนะก็จะได้เป็นผลดีนะครับ แล้วก็ดาวศุกร์พักเป็นเกษตรวันที่ 8 มิถุนายน 63 เวลา 10:43 น.ดาวศุกร์ก็เป็นอาริ นะในดวงชะตา ดาวอาทิตย์ย้ายเป็นราชาโชค 15 มิถุนายน 63 เวลาเที่ยงคืน 12 นาทีเป็นราชาโชคนะครับ ดาวพระอังคารย้ายเนี่ยเป็นจุลจักร วันที่ 16 มิถุนายน 63 เวลา 6:49 น.ดาวพุธ นะพักเนี่ยนะครับอยู่ในภพอาริ วันที่ 21 มิถุนายน 2563 เวลา ตี 5:57 น.
นะครับ ดวงชะตาในด้านการงานนะครับบอกได้เลยว่าคุณอาจจะต้อง ระมัดระวัง แล้วก็ต้องมีความรอบคอบให้มาก ในการทำงานนะครับ ในด้านการเงินเนี่ยนะครับดาวกระดุมพระเนี่ยมาอยู่ในภพกระดุมพระ นะก็คือดาวพระเสาร์ นะครับตำแหน่งเป็นเกษตรหมายถึงการเงินคุณก็จะมีความมั่นคงที่ดี นะครับแต่อาจจะได้ช้าได้เร็ว นะครับคุณก็ต้องอดทนรอคอยนะสุดท้ายก็จะสมหวังในด้านการเงินนะครับ ในด้านความรักเนี่ย ดาวคู่ครองเป็นอาริในดวงชะตา จะมีปัญหาในด้านความรักควรระมัดระวังไว้ด้วย เจ้าชะตานะครับจะมีความกระตือรือร้น ในด้านความรัก ในช่วงนี้นะครับ จะได้พบเจอจากการติดต่อสื่อสารการเดินทางคู่ครองเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน นะครับมีความรู้ประสบการณ์ในชีวิตที่ดีคุณจะมีโอกาสที่จะคบหาหรือเรียนรู้ ก็ได้ นะครับแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลา สักหน่อยหนึ่งถึงจะดีนะครับ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วชีวิตคู่ก็มีความสุขจะมีโชคลาภเกิดขึ้น ด้วยเช่นกัน นะครับ ดาวพระเกตุเนี่ยเข้ามาอยู่ในภพพันธุเนี่ยก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะครับมักชอบ เดินทางไปนู่นไปนี่มักพักถิ่น นะครับไปตั้งหลักฐานถิ่นฐานแดนไกลหรืออยู่บ้านไม่ค่อยติด อยู่ไม่ค่อยติดที่นะครับเป็นคนที่ชอบโดดเดี่ยว นะญาติพี่น้องก็อาจจะมีปัญหาบ้าง นะครับในดวงชะตา ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจริญภพอริเป็นเกษตรนะครับปัญหาเนี่ยหรืออุปสรรค ของเจ้าชะตาเนี่ยมีมากมายเลยนะครับแต่ถ้าเมื่อแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้แล้วเนี่ย ก็จะทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น นะแต่ความรักไม่ค่อยดีนัก นะครับ ในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเวลาไปมุ่งเน้นใส่ใจในเรื่องการเรื่องงานการทำมาหากินการหาเงินดีกว่าในช่วงนี้นะครับ ในด้านโชคลาภ นะในดวงชะตาเนี่ยโชคลาภก็มีเข้ามาหาเจ้าชะตามีมากมายเลยนะครับแต่ก็มักจะเก็บไม่ค่อยอยู่ด้วยเช่นกัน คนที่เกิดในวันพุธ วันพุธกลางวันคุณมีเหตุที่จะต้องเสียทรัพย์ นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณนะครับจะเสียทรัพย์ให้ระมัดระวังในเรื่อง การเงินทรัพย์สินให้ดีคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับคุณมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยไม่สบายก็ดูแลตัวเองนิดนึงนะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจริญภพสุภะ สุภะมาอยู่ในภพปัตตนิ นะครับ เป็นราชาโชคเนี่ยเพราะเครดิตความน่าเชื่อถือของเจ้าชะตาส่งผลให้มีเกณฑ์การติดต่อเจรจาพูดคุยนะครับ สัญญาเนี่ยในด้านต่างๆนะ และทำให้เจ้าชะตาได้รับสิ่งที่ดีๆ นะครับเข้ามาแบบง่ายๆด้วยเช่นกัน จะทำให้คุณมีความสุข นะที่ดีเลยนะครับเกี่ยวข้องกับสัญญา ต่างๆการเจรจาติดต่อก็ถือว่าเป็นผลดีนะ ดาวพระอังคารนะครับปุตตะเนี่ยมาอยู่ในภพพันธุเนี่ยคุณจะมีสมาชิกใหม่ในครอบครัว นะครับหรือจะมีสิ่งที่ใหม่ๆเกิดขึ้นในครอบครัว บุตรธิดานะจะอยู่ติดบ้านดีในช่วงนี้ นะครับ อยู่ติดบ้านนะดีแล้วนะ ดาวอังคารเป็นดาวเจริญภพวินาศด้วยเช่นกัน เจ้าชะตานะครับไม่ค่อยที่จะมีญาติพี่น้องนักหรืออาจจะมีน้อยหรือไม่ค่อยที่ได้คุกคี ติดต่ออะไรในช่วงนี้มากนัก ที่ดินนะครับ มักเก็บรักษาทรัพย์สินไว้ไม่ค่อยอยู่ ให้คุณตรวจสอบทรัพย์สินของคุณให้ดีด้วยนะ ในดวงชะตา ดาวพุธนะครับก็มาอยู่ในภพอาลีนะคู่ครองมักทำตัวเป็นศัตรูนะครับไม่ค่อยที่จะลงรอยกับเจ้าชะตานัก ให้ระวังนะครับจะมีปัญหาในด้านการติดต่อสื่อสารในด้านต่างๆให้ระมัดระวังได้เอาไว้ด้วยนะครับในด้านการติดต่อสื่อสารอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้น นะการงานก็เช่นกัน นะครับการงานเนี่ยมักที่จะสร้างปัญหามีอุปสรรคในการทำงาน นะการทำงานเนี่ยมักพบกับความยากลำบากกว่าผู้อื่น นะครับ ทำงานนะครับมักจะทำให้เกิดศัตรูคู่แข่ง นะในดวงชะตาแล้วก็ไม่ควรที่จะร่วมหุ้นส่วนลงทุนกับใคร นะครับคุณจะต้องทำคนเดียวจึงจะดีจำไว้นะ ของชาวลัคนาราศีธนู นะครับคุณต้องทำคนเดียวไว้นะถึงจะดีจะได้ไม่มีปัญหาอะไรมากมาย ในดวงชะตาของคุณ นะครับเลขนำโชคเนี่ยประจำในเดือนมิถุนายนนี้ นะครับเบื้องต้นนะไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางเดือน ต้นเดือนกลางเดือนอะไรก็แล้วแต่นะครับของคุณก็จะมีเลข38แล้วก็12นะครับของชาวลัคนาราศี ธนูนะ พระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะเพ็ญก่อนในวันที่6มิถุนายน63เวลา 02:19 น.พระจันทร์เพ็ญอยู่ในภพวินาศ นะครับอาจจะมีโชคลาภอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับความเสียหายต่างๆก็อาจจะแก้ไขไปได้ด้วยดีนะครับ และพระจันทร์จะดับวันที่21มิถุนายน63เวลา 13:23 น.นะครับพระจันทร์ดับเนี่ยอยู่ในภพปัตตนิ ให้ระมัดระวังในเรื่องความรัก นะครับแล้วก็คู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆด้วย ของชาวลัคนาราศีธนูนะ โอเค นะครับอันนี้เดี๋ยวจะมาดูของการโคจรของดวงดาวนะ ชาวลัคนาราศีธนู นะครับตั้งแต่วันที่ ของธนูเนี่ยนะครับ คือ1ถึง28มิถุนาเนี่ยนะ คือในช่วงนี้อาจจะพบเหตุการณ์ต่างๆ ทำให้จิตใจนะครับ หวั่นไหว นะไม่มั่นคง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีสติแล้วจะดีนะครับ พอวันที่29นะดวงชะตาก็จะเปลี่ยน ในดวงชะตา29ไปแล้วเนี่ยนะครับ จะมีเรื่องตกใจเกิดขึ้น ไม่รู้ตกใจอะไรระวังอุบัติเหตุ ให้มากนะครับอาจจะได้รับข่าวที่ไม่ค่อยดีนัก นะในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ และในวันที่1ถึง2มิถุนายนช่วงนี้ คุณอาจจะทำงานหนักเหนื่อยในการทำงาน ธุรกิจการงานยุ่งๆนะครับไม่ค่อยที่จะมีเวลาว่างมากนัก วันที่3ถึง10มิถุนายน63จะมีเรื่องตกใจนะครับหรือเรื่องตื่นเต้น นะจะได้ลาภนะครับในดวงชะตาคุณเนี่ยถ้าคุณจะได้ลาภคุณจะต้องเดินทาง ไปแสวงหาไปติดต่อถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับแล้วคุณจะได้ลาภนะคุณต้องไปนะถึงจะดีนะครับ วันที่11ถึง16มิถุนายน63ช่วงนี้จะมีเกณฑ์การโต้เถียงกัน นะครับผลของงานนะจะมีปัญหาอุปสรรค ให้ระมัดระวังในด้านคำพูดไว้ด้วย วันที่17ถึง20มิถุนายนนะครับจะมีเรื่องยุ่งๆนะมีเรื่องกระทบใจระวังอุบัติเหตุนะครับ ของมีคมเขี้ยวงาต่างๆวันที่21ถึง30มิถุนายน63นะครับให้ระมัดระวังศัตรูจะให้โทษ ศัตรูเก่านะครับคุณมีไหมคุณมีศัตรูไหมให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับแล้วคุณก็จะมีโชคลาภจากทางทิศเหนือนะ ของชาวลัคนาราศีธนู นะครับ โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวม ในดวงชะตานะครับของชาวลัคนาราศีธนูก็ ให้คุณระมัดระวังไว้ด้วยนะครับจากปรากฏการณ์นะสุริยคราสจันทรคราส นะครับตามที่อาจารย์ได้บอกไปข้างต้นนะก็ดูแลตัวเองสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม นะครับเป็นมงคลในดวงชะตาก็ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใด นะครับถ้าคุณระมัดระวังตัวทุกอย่างแล้วเหตุร้ายก็จะไม่เกิดขึ้นกับคุณ นะครับแต่ในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องอึดอัดใจเกิดขึ้นกับคุณ นะก็ต้องทำใจสบายๆ นะครับใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้ดีที่สุดของชาวลัคนาราศีธนูนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ